พึงมีนำสสเขต มาลบ จำนวนสสพึงมีเพื่อให้ได้สสบัญชีรายชื่อนะครับ ถ้าเราสู้ในนามเพื่อไทยเนี่ย ถ้าพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะขณะนี้เนี่ย คับแค้นมาก ในการบิดเบือนบิดเบี้ยวนะครับ ทำลายล้างระบอบประชาธิปไตยเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครอง ของผู้มีอำนาจขนาดนี้เนี่ยผมว่าตรงนั้นแหละครับที่เขาจะสั่งสอน เพื่อไทยเราจะได้ประโยชน์จากตรงนั้น ผมว่ามากกว่าสิบห้าล้านเสียงครับ ถ้ามากกว่าสิบห้าล้านเสียงเนี่ยผมคิดง่ายๆให้เลย บัตรดีสำหรับบัญชีรายชื่อทั้งประเทศทุกพรรครวมกันเนี่ย นะครับสามสิบห้าล้านเนี่ยอย่างไรเราได้สสสองร้อยสิบสี่ที่นั่ง ถ้าเขตเราอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเราก็ได้บัญชีรายชื่อสามสิบสี่ที่นั่ง ใช่ไหมครับเขตเราได้สองร้อยเราก็ได้สองได้สิบสี่ที่นั่งจากบัญชีรายชื่อ แต่นั่นคือเป้าสิบห้าล้านเสียงเนี่ย ถามว่าทำได้ไหม มันอยู่ที่กระบวนการของการ สื่อสารกับพี่น้องประชาชนทั้งหมดมีเป้าหมายร่วมทั้งหมดครับ เราหวังถึงสิบแปดล้านเสียงนะครับ เราหวังถึงสิบแปดล้านเสียง อันนั้นคือเรา ส่วนภาพการเมืองใหญ่เนี่ยใครจะคิดอย่างไรก็แล้วแต่ครับกลไกวิธีการที่กำหนดมาเนี่ย ฝ่ายเลือกตั้งเนี่ยเขาสามารถหาหาคำตอบให้ได้ทั้งหมดไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อไทยครับ พรรคที่เกิดใหม่ใครก็ได้ที่เขาหวังอยากจะได้ จากระบบที่บิดเบี้ยวอย่างนี้เนี่ย ผมย้ำอีกครั้งนะไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อไทยพรรคอะไรก็ได้ที่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย นะครับพรรคกอไก่ เขา ตั้งเป้าเอาสสบัญชีรายชื่อ นะครับ แค่ห้าล้านเสียงเนี่ยเขาก็มีสสพึงมีแล้วเขาไม่จำเป็นต้องสสเขตครับตรงนั้นเขาก็สามารถไปคำนวณสัดส่วน เป็นผู้แทนในระบบบัญชีรายชื่อได้ มันมีทางออกทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยมั่นใจ แล้วก็เน้นย้ำนะครับ ผมยังมีความมั่นใจลึกๆนะครับ ในที่สุด ศาลรัฐธรรมนูญศาลฎีกา จะส่งข้อทักท้วงเป็นความเห็นมาสังเกตนะครับไม่ใช่คำตัดสินนะครับเป็นความเห็น ว่า สิ่งที่รัฐสภาได้มีมติแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเนี่ย มันขัด แย้งกับบทบัญญัติรัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบเอ็ดเขาตอบมาแค่นี้ กกต.ก็บอกว่าไม่สามารถนำสู่ปฏิบัติได้เนื่องจากไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญก็เป็นหน้าที่ของสภาต้องมาพิจารณาภายในสามสิบวัน แก้ไข ให้สอดคล้องกับข้อทักท้วงนั้นตามสมควรมันจะไปไหนครับ ถ้าชอบรัฐธรรมนูญก็ต้องหารร้อยเท่านั้นเองครับ หรือ ยังจะขออภัยนะผมใช้คำแรงนิดหนึ่งยังตะแบงต่อเนี่ยเพื่อเอาใจคนชอบห้าร้อย ห้าร้อยหารก็ได้ครับแต่ต้องคำนวณเป็นสัดส่วนทางตรง ทอนให้เป็นร้อยให้ได้ในที่สุดไม่เกี่ยวกับเขตมันก็เป็นไปได้อันนี้ชอบรัฐธรรมนูญครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ